สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปแบบของการกระจายก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูสาระสำคัญกันก่อนนะคะสาระสำคัญเขาบอกว่าหลักเลขนะคะประกอบด้วยหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแล้วก็หลักแสน โดยแต่ละหลักจะมีค่าประจำหลักเป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น และหนึ่งแสนตามลำดับนะคะทำให้เลขโดดที่อยู่หลักต่างกันของจำนวนนับมีค่าต่างกันด้วยยกเว้นศูนย์นะคะศูนย์อยู่ในหลักใดก็ยังมีค่าเท่ากับศูนย์เหมือนเดิมนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้มีอยู่สามข้อเหมือนเดิมเลยนะคะข้อที่หนึ่งบอกหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะพร้อมเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ในรูปของการกระจายได้นะคะข้อที่สองเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปแบบของการกระจายได้ถูกต้อง นะคะข้อที่สามก็คือนำความรู้เกี่ยวกับหลัก ของเลขโดดในแต่ละหลักและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปแบบของการกระจายเนี่ยไปใช้ใน วิชาคณิตศาสตร์ได้นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะจากภาพนะคะหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนไม่เกิน หนึ่งพัน จากภาพเนี่ยนักเรียนเห็นเป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรคะ เป็นไม้นะคะไม้เขาเรียกว่าไม้มัดนะคะมีอยู่ทั้งหมด กี่มัดเอ่ยอันนี้คือเป็นหนึ่งมัดมัดละสิบแท่งนะคะมัดละสิบอันนะคะอันนี้หนึ่งมัดอันนี้สองมัดอันนี้สามมัดใช่ไหมคะแสดงว่าไม้มัดอันนี้เนี่ยมีอยู่สาม สามมัดนะคะ มัดละสิบเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อืมให้นักเรียนคิดก่อน อันนี้มีอยู่กี่อันเอ่ย ไม้ไม้ไม้มีอยู่ หนึ่ง สองสามสี่มีอยู่สี่ไม้นะคะสามมัดกับอีกสี่ไม้อ่ะเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะมีไม้มัดอยู่กี่มัดกับไม้อีกกี่อันนี่ไม้มัดกี่ไม้คะ ไม้มัดสามไม้ และไม้อีกกี่อันสี่อันนะคะ มีไม้ทั้งหมด มีไม้ทั้งหมดกี่อันเอ่ย ข้อนี้มีไม้ทั้งหมดกี่อันคะ อันนี้มัดละสิบ มัดละสิบสามมัดเท่ากับเท่าไหร่คะ สามสิบสามสิบบวกกับสี่เป็น สามสิบสี่ ต่อมาเขียนตัวเลขแสดงจำนวน ทั้งหมดได้ว่าอย่างไร เขียนตัวเลขแสดงจำนวนทั้งหมดได้ว่าอย่างไร ก็คือ สามสิบสี่นั่นเอง สามสิบสี่เนี่ยแทนจำนวนกี่สิบกับอีกกี่หน่วย กี่สิบกับอีกกี่หน่วยคะ สี่อยู่ในหลักหน่วย สามอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสามสิบแสดงว่าต้องมีค่าเป็น สามสิบกับอีกสี่หน่วยนั่นเอง ทางซ้ายมืออยู่ในหลักใด สามทางซ้ายมืออยู่ในหลักใดเอ่ย สามทางซ้ายมือ สามสิบสี่เนี่ย สามทางซ้ายมืออยู่ในหลัก สิบ สี่อยู่ในหลักอะไรเอ่ย สี่อยู่ในหลักหน่วย เลขโดดสามในหลักสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สามสิบน่าง่ายๆเลยสี่เลขโดดสี่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสี่เพราะฉะนั้นถ้าสามสิบ กับสี่บวกกันเป็น สามสิบสี่นะคะ ต่อมาเดี๋ยวจะมาดูตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนบอกจำนวน ที่นักเรียนเห็นบนหน้าจอนี้นะคะ ว่าห้าสิบแปดนี้เลขโดดในแต่ละหลักมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เลขโดดห้าอยู่ในหลักใด เลขโดดห้าอยู่ในหลักสิบ เลขโดดห้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าสิบ แปดอยู่ในหลักหน่วยคุณครูขอเขียนเป็นหอหีบอย่างเดียวเนาะ แปดอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ แปดหน่วย โอเคเข้าใจไหมคะเด็กๆเข้าใจนะ มาดูตัวอย่างต่อไป หกสิบห้า หกสิบห้านะคะเลขโดดหกอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับหกสิบ เลขโดดห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ ห้า อ่าเด็กๆบางคนเขียน ได้แล้วนะคะเด็กๆบางคนเข้าใจแล้วนะคะมาดูตัวอย่างถัดไป เจ็ดสิบหก เจ็ดอยู่ในหลักอะไรคะ เจ็ดอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบหกอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ หกหน่วย ตัวอย่างถัดไป แปดสิบเก้านะคะแปดสิบเก้า แปดอยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับแปดสิบ เก้าอยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับเก้านั่นเอง ต่อมาเก้าสิบห้า เก้าสิบห้านี้ เก้าอยู่ในหลักใดคะ เก้าอยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ เก้าสิบ ห้าอยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับห้านั่นเอง ทันไหมคะ อ่า ถ้าทัน ถ้าไม่ทันนักเรียนสามารถหยุด แล้วก็เลื่อนไปดูหน้าก่อนหน้านี้ได้นะคะ ต่อมา เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า เนี่ยเป็นตัวเลขที่อยู่ เป็นตัวเลขที่เหมือนกันทั้งหลักหน่วยและหลักสิบนะคะ เก้าในหลักเก้า เลขโดดเก้าเนี่ย เก้าในหลักสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เก้าสิบ เก้าในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ เก้า นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างจำนวน สองจำนวนที่เลขโดดในหลักสิบและหลักหน่วยเนี่ยเป็นจำนวนเดียวกัน อย่างเช่น สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กับ สามสิบสาม มาดู สิบเอ็ด ในหลักสิบ สิบเอ็ด ในหลักสิบเนี่ยก็คือหนึ่งตัวนี้ หนึ่งตัวนี้ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสิบ หนึ่งตัวนี้ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหนึ่ง อ่า ยี่สิบสอง สองในหลักสิบมีค่าเท่ากับยี่สิบ สองในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสอง นะคะ สามสิบสาม สามในหลักสิบมีค่าเท่ากับสามสิบ สามในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสามนะคะ นักเรียนขา นักเรียนจะเห็นได้ว่าเลขโดดเดียวกันเนี่ย เลขโดดเดียวกัน หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม เนี่ย ถ้ามันอยู่ในหลักต่างกันนะคะ อยู่ในหลักต่างกัน ค่าของมันก็จะต่างกันด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างจำนวนที่เป็นสามหลักบ้างนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้นักเรียนบอกค่าเลขเลขโดดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ว่าเลขหนึ่งเนี่ยอยู่ในหลักอะไรคะ เมื่อกี้เราเรียนมาแล้วมีสองหลักคือหลักหน่วยกับหลักสิบ ตอนนี้เพิ่มมาเป็นสามหลัก เพราะฉะนั้นหลักหนึ่งตรงนี้อยู่ในหลักอะไรคะ อยู่ในหลักร้อย หนึ่งในหลักร้อยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย สองในหลักสิบมีค่าเท่ากับยี่สิบ ศูนย์ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง มาดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปนะคะห้าร้อยสี่สิบเก้า ห้า ร้อยสี่สิบเก้า ห้าเลขโดดห้าเนี่ยอยู่ในหลักใดเอ่ยหน่วยสิบร้อยสามหลักนะสามหลักก็คือหลักร้อยนะคะห้าในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ ห้าร้อย สี่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสี่สิบ เก้าในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ เก้านั่นเองง่ายไหมคะเด็กๆเลขโดด เก้าตัวนี้นะคะ เลขโดดเก้าตัวนี้ กับ เลขโดดห้าตัวนี้ซึ่งมันอยู่คนละหลักนะเก้าอยู่ในหลักสิบแล้วก็ห้าอยู่ในหลักหน่วยเลขโดดสองอันนี้เนี่ยมันมีค่าต่างกันไหมคะ มีค่าต่างกันไหมเอ่ย มีค่าต่างกันนะแล้วต่างกันเท่าไหร่ล่ะเก้าสิบ กับห้าเนี่ยมันต่างกันเท่าไหร่คะก็คือเอามาทำอะไรกัน เอามาลบกันเพราะฉะนั้นค่าที่มันต่างกันก็คือเท่าไหร่เอ่ย แปดสิบห้านั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันนะคะว่า จำนวนนับที่มีสามหลักเลขโดดทางขวามืออยู่ในหลักหน่วย เลขโดดทางซ้ายมือของหลักหน่วยอยู่ในหลักสิบ และเลขโดดทางซ้ายมือของหลักสิบอยู่ในหลักร้อยนั่นเองนะคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ในคลิป ต้นๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ